ค่ะ กราบสวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านค่ะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวและอภินิหารของหลวงปู่ดีฉันโน และเรื่องราวในคลิปนี้จะเป็นยังไงนั้น เราไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ หลวงปู่ดีฉันโน วัดป่าสุนทราราม ซึ่งในยุคก่อนนั้น ชาวบ้านจะเรียกท่านว่าอาจารย์ดีผีย่าน ซึ่งหลวงปู่ดีนั้นก็ได้จาริกธุดงค์ไปวิเวก แถวแถบบ้านเมงใหญ่ อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น และหลวงปู่ดีก็ได้พักภาวนา และได้อบรมสั่งสอนชาวบ้าน ให้นับถือพระไตรสรณคม พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และเป็นที่พึ่งที่ระลึกแทนการถือผีสางคางแดงที่ชาวบ้านเคยนับถือมาก่อน เมื่อมีชาวบ้านสนใจได้มาฟังธรรมะกับท่านเป็นจำนวนมาก จึงได้มีผู้คิดร้าย อิจฉาริษยา และพยาบาทท่าน ซึ่งเป็นพวกหมอผี กินของไหว้สักการะ เสียผลประโยชน์ และหลังจากนั้นอยู่มาคืนหนึ่ง ขณะที่หลวงปู่ดีฉันโน ท่านกำลังเทศนาโปรดชาวบ้านอยู่นั้น ก็ได้มีวัตถุบางอย่าง ได้ตกหล่นใส่หน้าตักของท่านถึงสามครั้ง จากนั้นท่านจึงได้ตั้งจิตหยิบของเหล่านั้นขึ้นมาดู แต่ก็ปรากฏว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นรูปปั้นวัวธนู หัวว่าน และกระดูกไก่ ซึ่งท่านรู้ได้ทันทีว่าโดนลองดีเข้าแล้ว อีกอย่างหลวงปู่ดีนั้น ถ้าท่านไม่พอตัวและก็มีวิชาจริง ของเหล่านี้ก็จะเล่นงานท่านได้ทันที และหลังจากนั้น หลวงปู่ดีจึงได้ประกาศต่อหน้าชาวบ้านที่ได้มาฟังธรรมว่า ท่านจับของดีได้สามอย่าง และท่านก็ได้บอกกับชาวบ้านว่า ให้เจ้าของเขามาเอาคืนนะ ถ้าไม่มาเอาคืน อาตมาจะส่งกลับคืนไปหาเอง และหลังจากนั้นพอได้ถึงรุ่งเช้า ชาวบ้านก็มากราบทำบุญกับองค์หลวงปู่ดี และมาเป็นจำนวนมาก พร้อมกันนั้นก็ได้มีกำนันคนหนึ่ง ได้พาตาเฒ่าชื่อพรหมจันทร์ โดยที่ได้นำขันห้า ซึ่งมีดอกไม้ธูปเทียนมากราบขอขมาท่าน เนื่องด้วยได้เป็นคนส่งของเหล่านั้นมาให้ท่าน และได้กล่าวคำขอขมาลาโทษสำนึกผิด และได้ยอมสยบในวิทยาคมญาณสมาธิของหลวงปู่ดี เมื่อรับขอขมาแล้ว หลวงปู่นั้นท่านจึงได้ส่งของคืนสามอย่างให้กับตาเฒ่าพรหมจันทร์ พร้อมกับกล่าวว่า อันว่าวิชาอาคมต่างๆทุกประเภท อาตมาศึกษาจนเชี่ยวชาญ และชำนาญมากมายนัก ถ้าส่งกลับไปนั้น เจ้าจะหามีชีวิตไม่ แต่อาตมาไม่ตอบโต้และไม่สอนวิชาอาคมให้ใครเพราะมันเป็นเดรัจฉานวิชาและจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเป็นบาปเป็นกรรมสู้เอาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาสั่งสอนพวกเจ้าไม่ได้ดอก ให้พากันละเลิกสิ่งที่ไม่ดีเสียนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ให้พากันหันมายึดมั่นในพระรัตนตรัย และนำพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้นำมาปฏิบัติ จะได้ประเสริฐกว่าจะมีความร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขในชีวิตด้วยพระธรรมย่อมคุ้มครองรักษาผู้ปฏิบัติธรรม วัดดอนธาตุเดิมเป็นวัดร้างอยู่ที่ดอนกลางแม่น้ำมูลทางทิศใต้ของอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี และลงไปอีกหกกิโลเมตรก็จะเป็นวัดร้างซึ่งมีผีดุมากคนผ่านไปผ่านมาจะถูกผีหลอกหลอนทั้งกลางวันและก็กลางคืนมีคำเล่าลือกันว่ามีงูใหญ่งอนแดงปรากฏตัวโดยที่เล่นน้ำมูลอยู่บ่อยครั้งอยู่ใกล้ๆกับดอนแห่งนี้ และในทุกวันพระ ก็จะเลื้อยขึ้นจากน้ำหายไปบนดอนนี้ โดยที่ชาวบ้านจึงเรียกกันว่าดอนธาตุเพราะบนดอยนั้นเป็นวัดร้างมีพระธาตุเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ ซึ่งในครั้งหนึ่งนั้นพระอาจารย์ดีฉันโน ก็ได้พาสามเณรหงทองซึ่งเป็นหลานชายลงเรือ โดยที่ขอให้ชาวบ้านนั้นได้พายไปส่งที่ดอนธาตุซึ่งเป็นเกาะอยู่กลางแม่น้ำมูล และหลังจากนั้นจึงได้ปลักกดพักแรมในป่าวัดร้างบนเกาะแห่งนี้พอค่ำมืดลงเท่านั้น ขณะที่พระอาจารย์ดีชั้นโนได้นั่งสมาธิอยู่ในกลดนั้นก็มีนิมิตร้ายโดยที่เห็นพูดผีปีศาจจึงได้ทราบด้วยญาณสมาธิ จากนั้นจึงได้รู้ว่าวัดร้างบนเกาะดอนธาตุแห่งนี้ได้มีผีดุจริงๆ ซึ่งหลวงปู่นั้นจึงได้ออกจากกลดเพื่อมาบอกสามเณรหงทองที่ปลักกดอยู่ห่างออกไปว่า ในคืนนี้ห้ามนอนเด็ดขาดซึ่งมีวิญญาณดุร้ายมากมายยังไม่รู้ว่าเป็นพวกไหน ให้เณรนั่งสมาธิตลอดคืนจิตยึดมั่นอยู่กับสมาธิอย่างเดียวเท่านั้น และถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้วางเฉยห้ามลุกหนีออกจากโกลด และให้นั่งบริกรรมภาวนาสู้เข้าไว้ เมื่อดึกสงัดลงเป็นเวลาตีหนึ่งขณะที่พระอาจารย์ดีได้นั่งเจริญสมาธิภาวนาและได้เกิดนิมิตเห็นงูใหญ่ตัวหนึ่งได้เลื้อยเข้ามาที่กดแล้วก็หายไป ท่านจึงพิจารณาดูนิมิตแล้วก็ไม่ประมาทจากนั้นก็ได้กำหนดสติเจริญภาวนาต่อไป ทันใดนั้นก็มีความรู้สึกว่าเสียงเคลื่อนไหวอยู่ภายนอกกลด จากนั้นก็มีหัวงูขนาดใหญ่ โดยที่มีลักษณะหงอนใหญ่สีแดง และได้มุดเข้ามาภายในกลดของท่าน จากนั้นจึงทำให้ท่านสะดุ้งในจิต แต่ท่านนั้นก็ได้มีสติภาวนาตลอดเวลา และได้กำหนดจิตก็รู้ทันทีว่า งูยักษ์ตัวนี้เป็นพญานาคราชที่มีฤทธิ์เดชมาก และมีอานุภาพมาก โดยที่ไม่เกรงกลัวและก็กล้ามุดเข้ามาในกลดของพระธุดงค์กรรมฐาน ซึ่งตามปกติแล้ว ภูตผีปีศาจและเทวดาทั้งหลาย ยังไม่กล้ากล้ำกลายเข้ามาในกลดของพระธุดงค์ผู้ทรงศีลสมาธิ ซึ่งเป็นเพราะความหวาดกลัวอำนาจ แห่งพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ และเมื่องูใหญ่หรือพญานาคตัวนั้น ซึ่งมีขนาดใหญ่โตขนาดต้นหมาก ต้นมะพร้าว ได้ใช้ลำตัวรัดร่างของพระอาจารย์ดี ซึ่งได้รัดเอาไว้แน่น และหายใจไม่ออกแทบจะขาดใจตาย หลังจากนั้นท่านจึงได้พยายามกำหนดสติ และเจริญมรณานุสติ นึกถึงความตายเป็นอารมณ์กรรมฐาน และท่านจึงได้ตั้งจิตและอธิษฐานว่า ถ้าเราทั้งสองคนได้เคยเบียดเบียนกันมา ตั้งแต่ชาติปางก่อน ก็ขอให้พญางูใหญ่กินเป็นอาหารเสีย เพื่อชดใช้กรรมซึ่งกันและกัน แต่ถ้าหากไม่เคยเบียดเบียนกันมาก่อน ก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมอบชีวิตไว้กับคุณพระศรีรัตนตรัย และจะขอปฏิบัติธรรม และเผยแพร่พระพุทธศาสนาต่อไป และเมื่อพระอาจารย์ดีฉันโนนั้น ได้ตั้งจิตอธิษฐานจบ จากนั้นก็เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น นั่นก็คืองูใหญ่งอนแดงตนนั้น ก็ได้คลายขนดออก แล้วก็ถอยออกไปจากกลดอย่างช้าๆ และก็เงียบๆ ซึ่งพระอาจารย์ดีก็รู้ด้วยกระแสแห่งญาณว่า พญานาคตนนี้เป็นเจ้าถิ่นและเป็นผู้รักษาวัดร้างแห่งนี้ และได้มาทดลองทดสอบจิตใจของท่านดู เมื่อรู้ว่าท่านยอมมอบกายถวายชีวิตให้กับพระพุทธศาสนา พญานาคตนนี้ได้พอใจมาก โดยที่ไม่ทำอันตรายใดๆ และด้วยเหตุนี้เอง พระอาจารย์ดีชั้นโน จึงได้บูรณะวัดร้างแห่งนี้ขึ้น เพื่อให้เป็นวัดกรรมฐาน ชื่อว่าวัดดอนธาตุ และได้ก่อสร้างพระพุทธไสยาสน์ขึ้นองค์หนึ่ง เพื่อไว้ให้ผู้คนนั้นได้กราบไหว้และสักการะ พระอาจารย์ดีชั้นโน เป็นบุตรคนที่สองในจำนวนเก้าคน ของหลวงอินและแม่จันทราวงเสนา เกิดที่บ้านกุดน้ำใส อำเภอพระนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสามสิบห้า ปีมะโรง และประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง นั้น ครอบครัวของบิดาก็ได้ย้ายไปตั้งหลักแหล่งอยู่ที่บ้านกุดแฮ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จึงจัดเป็นตระกูลที่เก่าแก่หลักบ้านหลักเมืองตระกูลหนึ่ง ซึ่งพระอาจารย์ดีนั้นก็เคยบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุประมาณ สิบหก ปี จนถึงอายุ สิบแปด ปี และได้ลาสิกขาออกมาช่วยงานทางบ้าน พออายุได้ประมาณ ยี่สิบ ปี ก็ได้แต่งงานกับนางมีกาบสุข ซึ่งอยู่ด้วยกันประมาณ สาม ปีก็ไม่มีบุตร และก็ได้หย่าร้างกันไป ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุฝ่ายมหานิกาย โดยมีพระธรรมบาล วัดกุดมะฮง เป็นพระอุปัชฌาย์ และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้มาจำพรรษาที่วัดศรีบุญเรืองท่าแขก หรือว่าวัดกุดแห่ บ้านกุดแห่ ตำบลกุดแห่ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จนกระทั่งได้เป็นเจ้าอาวาส โดยที่ท่านนั้นได้เป็นพระเถระนับพรรษาได้ ยี่สิบสี่ พรรษา วัดศรีบุญเรืองท่าแขก หรือว่าวัดกุดแห่ ในสมัยพระอาจารย์ดีนั้น ก็ได้เป็นวัดที่มีชื่อว่าเจริญที่สุดในถิ่นนั้น โดยที่มีศาลาลงธรรมที่มีเสาใหญ่ที่สุด วัดโดยรอบก็มีหนึ่งเมตร ซึ่งมีถึง สามสิบหก ต้น และท่านก็ได้สร้างหอไตรที่มีลวดลายวิจิตรสวยงาม อีกทั้งประดิษฐ์ธรรมาสน์แบบไทยเดิม สร้างกุฏิใหญ่สองหลัง เพราะท่านนั้นก็มีความชำนาญในทางช่างไม้ ช่างก่อสร้าง อีกทั้งยังแกะสลัก เขียนภาพ ช่างเหล็ก ช่างปูน ช่างปั้นดินเผา ช่างเครื่องหนัง เช่นทำเข็มขัด อานม้า รองเท้า กระเป๋าหนังเป็นต้น อีกทั้งยังมีความรู้ทางว่านยาแผนโบราณ ซึ่งท่านนั้นได้เก่งทั้งทางคาถาอาคม เชี่ยวชาญในการปราบผีทุกชนิด จนชาวบ้านได้ตั้งฉายาว่า อาจารย์ดีผีย่าน ซึ่งคำว่าย่านก็คือกลัว อีกทั้งเทศนาโวหารก็เฉียบคม ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลมาก และก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ก็มีเหตุการณ์สำคัญของพระอาจารย์ดี ที่ทำให้กองทัพธรรม สายหลวงปู่ใหญ่เสากันตสีโล และหลวงปู่ใหญ่มั่นภูริทัตโต มีชื่อเสียงโด่งดัง และได้รับความศรัทธาอย่างสูง ซึ่งเหตุการณ์ที่ว่านี้ก็เป็นเพราะพระเถระที่ชาวบ้านศรัทธามากสามองค์ ได้ขอญัตติเป็นฝ่ายธรรมยุต ติดตามไปปฏิบัติธรรมไปกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้แก่พระอาจารย์ดีฉันโน พระอาจารย์เกิ่งอธิมุตตโก และพระอาจารย์ศรีลาอิสโล และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นั้น หลวงปู่ใหญ่เสาและคณะ ได้พักจำพรรษาที่เสนาสนะป่าบ้านดงยาง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ซึ่งศิษย์อาวุโสองค์อื่นๆ ก็ได้แยกพักจำพรรษาในที่ต่างๆ ส่วนหลวงปู่ใหญ่มั่นนั้น ก็ได้เดินธุดงค์ไปที่ตำบลหนองลาด อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ซึ่งพระอาจารย์เกิ่งอธิมุตตโก และพระอาจารย์ศรีลาอิสโล ทั้งสององค์นั้นก็ได้ยินกิตติศัพท์ทางธรรม ของหลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่น ก็มีความสนใจ พอได้ทราบว่าหลวงปู่มั่นนั้น ได้มาพักที่บ้านหนองลาด อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร พระอาจารย์เกิ่งจึงได้ชวนพระอาจารย์ศรีลา พร้อมกับพระเณรลูกวัดไปฟังเทศน์และสนทนา โดยที่ไต่ถามปัญหาข้ออรรถข้อธรรม ที่ได้สงสัยค้างคาใจต่างๆ พร้อมทั้งสังเกตข้อวัดของหลวงปู่มั่นอย่างใกล้ชิด จนได้เกิดความอัศจรรย์ใจในข้ออรรถข้อธรรม และจริยาวัดของท่าน จากนั้นก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส หลังจากนั้น พระอาจารย์เกิงก็ได้นิมนต์หลวงปู่มั่น ให้ไปโปรดญาติโยมและพักจำพรรษาที่บ้านสามผง ถิ่นพำนักของท่าน พร้อมทั้งขอถวายตัวเป็นลูกศิษย์ และอยู่ปฏิบัติธรรมใกล้ชิด จนเกิดผลประจักษ์ทางใจอย่างที่ไม่เคยได้สัมผัสรับรู้มาก่อน หลังจากนั้น พระอาจารย์เกิ่งอธิมุตตโก ซึ่งในเวลานั้นอายุพรรษาถึง สิบเก้า พรรษาแล้ว และเป็นพระเถราจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ซึ่งก็เป็นที่เคารพและนับถือของประชาชนแถบลุ่มแม่น้ำสงคราม ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดโพชัย บ้านสามผง ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม และเป็นพระอุปัชฌาย์ เป็นเจ้าสำนักเรียนนักธรรมและบาลี และได้เป็นครูใหญ่ท่านแรกของโรงเรียนประถมศึกษาแห่งตำบลสามผงที่ตั้งอยู่ในวัดนี้ ส่วนพระอาจารย์ศรีลาอิสโรนั้น ท่านก็เป็นสหธรรมิกกับองค์แรก เป็นชาวสกลนคร ซึ่งอายุพรรษา สิบเจ็ด พำนักอยู่ที่วัดโพชัย หรือคนละแห่งกับพระอาจารย์เกิง ตำบลวาใหญ่ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ซึ่งในที่สุดนั้น พระอาจารย์เกิ่งและก็พระอาจารย์ศรีลา ก็ได้ตัดสินใจโดยที่สละตำแหน่งและลาภยศต่างๆทั้งหมด และก็ขอยัตติใหม่เป็นพระธรรมยุตในเดือนเจ็ด ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ร้อยหกสิบเก้า และพร้อมกับลูกศิษย์พระเณรก็ขอญัตติตามหมดทั้งวัด จำนวนพระภิกษุสามเณรที่ญัตติใหม่ก็เป็นพระธรรมยุตที่บ้านสามผงในครั้งนั้นมีประมาณ ยี่สิบ รูป รวมทั้งสามเณรสิมวงเข็มมา หรือว่าหลวงปู่สิมพุทธาจโร วัดถ้ำผาป้อง ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ที่มาจากวัดศรีรัตนาราม บ้านบัว ตำบลสว่าง อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนคร ส่วนพระอาจารย์ดีในปีนั้น ท่านก็ได้ดั้นด้นบุกป่าดง โดยที่ออกเสาะหาของดีของขลังมาถึงบ้านสามผง และได้รู้กิตติศัพท์เกี่ยวกับหลวงปู่มั่น หลังจากนั้นจึงได้เข้ากราบขอฟังธรรมและปฏิบัติธรรมด้วย จนประจักษ์ผลทางใจอย่างน่าอัศจรรย์ และในที่สุดก็ขอสละตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองท่าแขก หรือว่าวัดกุดแห่ที่โด่งดังในสมัยนั้น และได้ออกธุดงค์ติดตามคณะกองทัพธรรมไป จนได้ญัตติใหม่เป็นพระธรรมยุตเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่วัดสร้างโศก หรือวัดศรีธรรมาราม จังหวัดยโสธรในปัจจุบัน และได้เป็นศิษย์อุปถากของหลวงปู่เสา จนถึงวาระสุดท้ายของหลวงปู่ท่าน ซึ่งในพรรษานั้นจึงเป็นการประกาศธรรม ชนิดพลิกแผ่นดินที่บ้านสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม โดยที่ทำให้มีชื่อเสียงของหลวงปู่เสากันตสิโล และหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พร้อมทั้งกิตติศัพท์ของกองทัพธรรม พระกรรมฐานลือเลื่องไปไกล และเป็นที่อัศจรรย์ล่ำลือของผู้คนในแถบนั้น ถึงกับกล่าวว่าหลวงปู่ทั้งสององค์นั้น เป็นพระผู้มีวิเศษ ที่ทำให้พระดังถึงสามองค์ ยินยอมถวายตัวเป็นศิษย์ได้ หลังจากนั้นพระอาจารย์ดีก็ได้เป็นกำลังสำคัญ โดยที่ช่วยเผยแผ่ธรรม ปฏิบัติในกองทัพธรรมพระกรรมฐาน ตลอดภาคอีสาน รวมถึงฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงอีกด้วย พอที่ออกพรรษาแล้ว หลวงปู่มั่นนั้นก็ได้พาคณะเดินทางมาที่บ้านโนนแดง อำเภอท่าอุเทน หรือในปัจจุบันก็อยู่ในกิ่งอำเภอนาว้า จังหวัดนครพนม พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรประมาณ เจ็ดสิบ รูป หลังจากนั้นก็ได้มีการประชุมหารือกันในเรื่องที่จะไปเผยแพร่ธรรม และไปโปรดเทศนาศรัทธาญาติโยมที่เมืองอุบลราชธานี และได้วางระเบียบการปฏิบัติเกี่ยวกับการอยู่ป่า และเกี่ยวกับการตั้งสำนักปฏิบัติ เกี่ยวกับแนวทางแนะนำสั่งสอนปฏิบัติจิต เพื่อให้คณะศิษยานุศิษย์นั้นได้นำไปปฏิบัติให้เป็นระเบียบเดียวกัน หลังจากนั้นหลวงปู่มั่นก็ได้ปรารภเรื่องจะนำโยมมารดา ซึ่งท่านนั้นก็ได้บวชเป็นชี โดยที่ไปส่งมอบให้แก่น้องสาวของท่าน ที่จังหวัดอุบลราชธานีช่วยดูแล เพราะเห็นว่าโยมมารดาท่านก็ชรามากแล้ว อายุก็ประมาณ เจ็ดสิบแปด ปีแล้ว และก็เกินความสามารถที่ท่านผู้เป็นพระจะปฏิบัติได้แล้ว ซึ่งพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม และพระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโล ต่างก็รับรองเอาโยมมารดาท่านไปส่งด้วย เพราะโยมมารดาของหลวงปู่มั่นนั้นได้แก่มากหมดกำลัง ต้องเดินทางไปด้วยเกวียน จึงจะไปถึงเมืองอุบลราชธานีได้ และหลังจากที่พระอาจารย์ดีได้เข้ารับฟังธรรมกับหลวงปู่มั่นอยู่ในระยะหนึ่งแล้ว หลังจากนั้นก็ได้กลับไปอยู่ที่วัดบ้านกุดแห่ที่เป็นบ้านเกิดดั้งเดิม และได้อบรมธรรมปฏิบัติให้กับชาวบ้านกุดแห่ แต่ก็ได้เกิดปัญหาบางประการขึ้นคือ เมื่อท่านนั้นได้สอนธรรมข้อปฏิบัติให้ญาติโยมทั้งหลายไปแล้ว และญาติโยมบางคนเมื่อได้ปฏิบัติแล้ว ก็ได้เกิดวิปัสสนูกิเลส ซึ่งก็มีอันเป็นไปต่างๆ บางพวกก็ออกจากการภาวนาเดินไปถึงสี่แยก และก็เกิดความเข้าใจว่าเป็นทางเดินของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตเจ้า ซึ่งพวกนี้จะพากันคุกเข่าและกราบไหว้อยู่ที่นั่น เป็นเวลาที่นาน จากนั้นจึงได้ลุกเดินไปบ้าง พอไปถึงสี่แยกหน้าก็เข้าใจผิด และได้ปฏิบัติเช่นนี้อยู่เรื่อยๆ ในบางคนก็ลุกจากการภาวนาได้ จากนั้นก็ถอดผ้านุ่งผ้าห่มออกจนหมด และได้เดินฝ่าญาติโยมที่นั่งภาวนาอยู่ด้วยกัน จนเกิดโกลาหลกันยกใหญ่ ซึ่งก็มีญาติโยมในบางคน เข้ามากราบไหว้พระอาจารย์ดี โดยที่ให้ท่านช่วยไปแก้ไขให้ ซึ่งท่านนั้นก็ไม่รู้จะแก้ไขได้อย่างไร โดยที่เป็นเหตุกระวนกระวายใจมาเกือบปีแล้ว เผอิญในช่วงนั้นเป็นช่วงที่พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร ซึ่งได้ออกติดตามหลวงปู่มั่น ไปส่งโยมมารดาของหลวงปู่มั่นกลับอุบลราชธานี และได้เดินทางมาเยี่ยมพระอาจารย์ดีฉันโนที่บ้านกุดแห่ เมื่อได้ไปถึงแล้ว พระอาจารย์ดีนั้นก็ได้ต้อนรับขับสู้พระอาจารย์ฟั่นอย่างแข็งขัน จากการถามทุกสุขพระอาจารย์ดีก็ได้แสดงความวิตกกังวลต่อพระอาจารย์ปั้น เรื่องที่ชาวบ้านนั้นได้เกิดปัญหาในการปฏิบัติธรรมที่กล่าวข้างต้น จากนั้นจึงได้ขอความกรุณาให้พระอาจารย์ปั้นช่วยแก้ไขให้ด้วย หลังจากนั้นพระอาจารย์ปั้นได้ตรองหาทางแก้ไขอยู่ไม่นานก็ได้รับปาก ซึ่งพระอาจารย์ดีจึงให้เณรเข้าไปป่าวร้องในหมู่บ้าน ให้บรรดาญาติโยมนั้นได้ไปฟังธรรมโอวาทของพระอาจารย์ปั้นที่วัดในตอนค่ำ พอถึงเวลานัดแล้ว ญาติโยมทั้งหลายก็ได้หลั่งไหลเข้าไปในวัด เริ่มแรกพระอาจารย์ปั้นก็ให้ญาติโยมเหล่านั้น ยึดพระไตรสรณคมเป็นที่พึ่ง เมื่อบูชาคุณพระรัตนตรัยแล้ว ท่านก็ได้เริ่มเทศนา โดยที่ให้รู้จักแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆด้วยตนเอง เมื่อญาติโยมเข้าใจวิธีแล้ว ท่านจึงนำเข้าที่ภาวนา เมื่อเห็นผู้ใดกำหนดจิตไม่ถูกต้อง ท่านก็จะเตือน ในขณะเดียวกันนั้น ท่านก็ได้กำหนดจิต ติดตามกำกับจิตของญาติโยมเหล่านั้นไปเรื่อยๆ ซึ่งญาติโยมที่เคยกำหนดจิตหลงทาง ต่างก็กลับมาเดินถูกทางไปทั้งหมด พอได้เลิกจากการภาวนาแล้ว ต่างก็สาธุการและยินดีโดยทั่วกัน พากันกราบไหว้เคารพว่า ท่านอาจารย์ปั้นนั้น ช่างเข้าใจวิธีแก้ได้เก่งมาก หากไม่ได้ท่านแล้ว พวกเขาอาจถึงกับเสียจริตไปก็ได้ และหลังจากนั้น พระอาจารย์ปั้นก็ได้นำพวกญาติโยม ให้ภาวนาติดต่อกันประมาณ สี่ถึงห้า วัน เมื่อเห็นว่าต่างก็เดินถูกทางกันแล้ว ท่านก็กลับมากราบเรียนหลวงปู่มั่นที่วัดหนองขอน โดยที่ให้ทราบเรื่องราวที่ได้ปฏิบัติไป ซึ่งในครั้งนั้น เมื่อท่านพระอาจารย์ดีได้ทราบข่าวว่า หลวงปู่มั่นกำลังเดินทางสู่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อที่จะไปส่งโยมมารดาของท่านให้กลับบ้านเกิด และอยู่โปรดชาวจังหวัดอุบลราชธานีในแถบนั้น จากนั้นก็ได้เดินทางตามหลวงปู่มั่นมา และได้อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี จนกระทั่งออกพรรษาแล้ว ประมาณเดือนสามหรือว่าเดือนสี่ หลวงปู่มั่นนั้นก็ได้ออกเดินทางไปต่อยังจังหวัดกรุงเทพมหานคร โดยที่เดินทางไปกับพระปัญญาพิสารเถระ หรือว่าหนูจิตตปัญโย จำพรรษาที่วัดสระปทุม หรือว่าปทุมวนาราม พอที่ออกพรรษาแล้ว ก็ได้ติดตามพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หรือว่าจันสิริจันโท เพื่อไปจำพรรษายังจังหวัดเชียงใหม่ โดยก่อนจะไปกรุงเทพมหานคร โดยที่หลวงปู่มั่นนั้นก็ได้เรียกประชุมคณะศิษยานุศิษย์ แล้วก็ได้มอบหมายให้อำนาจพระอาจารย์สิงห์และก็พระอาจารย์มหาปิ่น โดยที่เป็นผู้บริหารปกครองและแนะนำพร่ำสอนตามแนวทางที่ท่านได้แนะนำมาแล้วต่อไป ค่ะสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้ได้จบลงไปแล้ว ดิฉันอยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ และถ้าวันนี้ดิฉันได้อ่านผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ